สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ เผลอแป๊บเดียวเราก็จะเข้าใกล้ จบเดือนแปด แป๊บเดียวก็จะคริสต์มาสแล้วนะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิดและก็พระพรที่ได้รับจากการใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวนะครับ ในเวลาเช้าที่พี่น้องตื่นขึ้นมาหรือไม่ว่าเปิดดูตอนไหนนะครับอย่าลืมที่จะใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน เรา ใช้ตอนพระคัมภีร์นะครับจากคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นะวันนี้เป็นตอนที่เราทุกคนคุ้นเคยดีนะครับ เป็นที่มาของการเรียกคริสเตียนว่าเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างของแผ่นดินโลก เป็นการเปรียบเทียบของพระเยซูคริสต์เองนะครับ พี่น้องอย่าเพียงแต่อ่านนะครับ พระคัมภีร์อยู่ที่หน้าจอแล้วอย่าลืมอ่านที่เป็นเล่มอย่าลืมอ่านที่เป็นส่วนตัวของเราและอย่าลืมที่จะหาสมุดหรือหาวิธีจดบันทึกนะครับว่าวันนี้ พระเจ้าสอนหรือพระเจ้านำเราอย่างไรบ้าง มัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสามถึงสิบหกนะครับ ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้ นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำท่านทั้งหลายเป็นความสว่างโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำ เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ คุณพระเจ้านะครับเราใช้คำถาม คิดไปด้วยกันว่าเราเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างอย่างไรในวันนี้ และมีบทเรียนอะไรบ้างนะครับที่มาจากตอนนี้ คำถามข้อแรกที่เราใช้ประจำนะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้มีข้อไหนที่แตะใจเราบ้างเป็นข้อที่ประทับใจเรา ซึ่งแต่ละคนมีไม่เหมือนกันนะครับ อย่าเพิ่งไปถึงการนำมาใช้เลยนะว่าโอ้วันนี้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เริ่มต้นด้วยการขอบคุณพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าสอนพระเจ้านำเราผ่านข้อไหนที่แตะใจเรา มีข้อไหนไหมที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติม โจทย์หรือเขียนไว้นะครับเพื่อเราจะได้รับคำตอบในเวลาของพระเจ้า สำหรับผมนะครับ สิ่งที่คิดคือการทำดี จงส่องสว่างแก่คน ทั้งปวงนะครับไม่ใช่เฉพาะ คริสเตียนคนที่ติดตามพระเจ้าคนที่มีพระเจ้าเหมือนกันเท่านั้น เพราะว่าถ้าการทำดีต่อคนที่ เป็นครอบครัวความเชื่อของเรานะครับอย่างคนในคริสตจักร มันจะเป็นประโยชน์อะไรนะครับ พระเยซูบอกเองนะครับบอกว่าถ้าเราไม่รักแม้แต่ศัตรูของเรา ความดีของเราจะดีกว่าคนในโลกได้อย่างไร ความดีของคริสเตียนนะครับ มันไม่ใช่การพยายามทำดีด้วยตัวเองแต่มันต้องออกมาจากคลังทรัพย์ ใจที่ดีที่พระเจ้าสร้างขึ้นใหม่ เราต้องได้รับความดีหรือความรับความรักที่รักขนาดแม้แต่ศัตรูของเราได้นะครับ ถึงจะเป็นความดีที่จะส่องสว่างเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทำ คำถามข้อที่สองนะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้พระคัมภีร์วันนี้ สอนให้เรารู้จัก พระเจ้าของเราอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการเปิดเผยที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือ อ่านทางพระเยซูเองนะครับ ผมมาคิดนะครับว่าเนี่ยเราได้เห็นและได้อ่านเกี่ยวกับเรื่องเกลือใช่ไหมครับที่มีรสเค็ม นะมีแสงสว่างใช่ไหมครับที่มาจากตะเกียงความสว่างของโลก พระเจ้าเป็นคนที่สร้างรสชาตินะครับ และพระเจ้าเป็นคนที่สร้างสิ่งที่ตามองเห็นด้วยรวมทั้งตาที่สามารถมองเห็นได้ด้วย และการมองเห็นของมนุษย์นะครับ มันคง ไม่เหมือนกับ สิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่ว่าสุนัขไม่ว่าแมวหรืออะไรก็ตาม หรือการรับกลิ่นการรับรสของเราก็แตกต่างนะครับสิ่งที่อร่อยสำหรับเราอาจจะไม่อร่อยสำหรับสัตว์อื่นๆก็ได้สิ่งที่สวยงามสำหรับเรา ก็ไม่สวยงามเหมือนคนอื่นเหมือนสัตว์อื่นๆก็ได้นะครับ แต่ พระเยซูคริสต์เองนะครับไม่ได้มาบังเกิดเป็นแกะเป็นแพะ เป็นสุนัขหรือเป็นแมวแต่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อที่จะกินรสชาติแบบเดียวกับเราเพื่อที่จะมองเห็นด้วยตาแบบมนุษย์แบบเรานะครับ เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่ รสที่เรากินแล้วอร่อยเราก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่เราเห็นแล้วสวยงามเราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ดังนั้น เราต้องสรรเสริญพระเจ้า และพระคัมภีร์บันทึกนะครับว่าวันนี้พระบิดาของเรา เป็นพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นพระเจ้าของเรา นะทรงเป็นต้นกำเนิดของสิ่งดีทุกอย่าง สิ่งดีไม่ได้มาจากตัวเราเองหรือสิ่งที่มาจากความคิดนะครับ แต่มาจากที่พระเจ้าเริ่มต้นไว้ก่อน และคำถามข้อที่สามนะครับ จากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง พระคัมภีร์สอนให้เราเขียนเกี่ยวกับตัวเองมีบทเรียนอะไรสำหรับเรา มีแบบอย่างที่ดีที่ควรทำตามไหมมีอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงหรือเปล่านะครับ สิ่งที่ผมคิดในวันนี้คือเนื้อแท้ภายในของเรานะครับ ไม่ว่าเกลือเนี่ย หรือไม่ว่าความสว่าง มันไม่ได้เกิดขึ้นได้เองนะครับเกลือมันอธิบายไม่ได้ว่าทำไมมันถึงมีรสเค็ม นะพระคัมภีร์วันนี้บอกนะครับบอกว่าถ้าเกลือ ที่เกิดมาเป็นเกลือมันหมดรสเค็ม จะเติมความเค็มให้มันอย่างไร หรือความสว่างถ้าไปในที่ที่ขาดแสงสว่างหรือเป็นที่ที่มีความมืด แล้ว มืดไปเลย มันจะมีประโยชน์อะไรหรือมันจะเป็นความสว่างได้ยังไง เนื้อแท้ภายในของเรานะครับ มันเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างหรือเปล่า เราสร้างขึ้นมาเองไม่ได้นะครับ มันมาจากการที่พระเจ้าทำในเรา โดยพระเจ้าทำได้ นี่คิดถึงตัวอย่างนิโคเดมัสนะครับ พระเยซูบอกเขาบอกว่าเพื่อจะรับแผ่นดินสวรรค์ เพื่อจะเป็นเกลือเป็นแสงสว่างแผ่นดินโลก เพื่อจะรักคนอื่นและทำดีได้เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทำ เราต้องบังเกิดใหม่ นิโคเดมัสเลยถามนะครับว่าจะเกิดใหม่ยังไง จะมุดเข้าท้องแม่ แล้วเกิดใหม่อีกครั้งได้อย่างไร แต่พระเยซูบอกนะครับ บอกว่าโดยพระเจ้า เป็นไปได้ เพราะเป็นการบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ แล้ววันนี้ถ้าเราต้อนรับพระเยซูคริสต์ ถ้าเรารู้จักพระเยซูคริสต์ เราติดตามพระเยซูคริสต์ พระเยซูจะเปลี่ยนเนื้อแท้ภายในของเราให้เป็นเกลือและเป็นความสว่าง เพราะว่าพระองค์เป็น ความสว่างของโลกนี้เหมือนกัน และเกลือและแสงสว่างในที่นี้นะครับ เรากำลังพูดถึงความดี ดังนั้นชีวิตของเราเป็นการสรรเสริญพระเจ้า ทั้งด้วยปากของเราเมื่อเราร้องเพลงสรรเสริญ เมื่อเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้ายกย่องพระองค์ และเมื่อเราใช้ชีวิต สำแดงความสว่างและสำแดงความดี สำแดงเกลือที่ช่วยเยียวยาสังคม ช่วยถนอมอาหารไม่ให้มันเน่าเสียไป เรากำลังทำหน้าที่เหล่านั้น ด้วยชีวิตของเรา และเป็นการดีเพื่อจะสรรเสริญพระเจ้าของเรานะครับ คำถามข้อสุดท้ายซึ่งผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือจากที่เราอ่านวันนี้ ถ้าพี่น้องยังไม่ได้อ่านด้วยตัวเอง ลองหยุดไว้นะครับ และอ่านช้าๆ มีสิ่งไหนไหมที่สามารถนำมาใช้กับชีวิตของเราได้ พระเยซูกำลังให้เราคิดถึงข้อไหนเป็นพิเศษไหม มึงคิดถึงคำไหนเป็นพิเศษไหม ที่เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตของเรา เดี๋ยวเราคิดถึงใครบ้างนะครับ อย่าลืมที่จะ ฝากกันละกันในคำอธิษฐาน อย่าลืมที่จะหนุนใจกันละกัน เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์ เป็นอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เราเข้าใจอย่างชัดเจนด้วยตัวอย่างที่ เราเห็นและเข้าใจได้อย่างดี ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิด เป็นมนุษย์ ที่รู้จักรสชาติแบบเรา ที่มองเห็นด้วยสายตาเห็นความสว่างแบบเดียวกับเรา และพระองค์เป็นความสว่างโลกนี้ พระองค์เป็นผู้สร้าง รสต่างๆที่เรากิน ความสว่างหรือความสวยงามทุกอย่างที่เราเห็น ขอให้วันนี้พระเจ้าสร้างเราใหม่ สร้างใจจากภายใน ที่เนื้อแท้ของเราจะเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างของโลก เหมือนอย่างที่พระเจ้าปรารถนาเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เอง บิดาเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเราให้เราได้สรรเสริญยกย่องพระองค์ ไม่เพียงแต่ด้วยปากของเราแต่ด้วยชีวิตของเราด้วย ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกคนในวันนี้นะครับ ที่เราจะ ทำหน้าที่เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างที่เป็นความปรารถนาเป็นความตั้งใจ พระเจ้าของเรานะครับ ให้ทำดีเพื่อที่พระเจ้าจะได้รับเกียรตินะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ